แม่นมาก ย้อนรอยโหรดัง ทำนายดวงเมืองปี 63 ปฏิวัติซ้อน เศรษฐกิจวิกฤตกว่าปี 40 สวัสดีค่ะ ในวันนี้เรามีคำทำนายของสี่โหราศาสตร์ชื่อดังที่มีความเห็นไม่ต่างกัน และมองว่าปัญหาการเมืองและเศรษฐกิจ หนักหนาสาหัสกว่าปีที่ผ่านมาด้วยซ้ำ ซึ่งทำนายไว้ตั้งแต่ปลายปี 2562 โหรฟองสนานจามรจันทร์โหรสมัครเล่นชื่อดัง ทำนายว่า ตลอดปี 2563 คาดว่าการเมืองยังอยู่ภายใต้อิทธิพลของการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงใหญ่ทั้งเมือง สภาพแวดล้อมต่างๆ บางครั้งเกิดแบบกระทันหัน เกินคาดคิด ซึ่งเกิดต่อเนื่องจากช่วงมีนาคม 2559 มาแล้ว เป็นผลมาจากมฤตยูจรเข้าราศีเมษ ทับลัคนาดวงเมืองที่เป็นราศีเมษ ทับพระอาทิตย์ดวงเดิม ซึ่งหมายถึงการเมือง บุคคลสำคัญในเมือง มฤตยูคือเรื่องของการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงใหญ่ ทันสมัย ใครที่ตามไม่ทัน ก็จะบอกว่าเป็นพวกวิปริต เป็นเรื่องของการสร้างสิ่งใหม่ และทำลายสิ่งเก่า มฤตยูจะอยู่ที่ราศีเมษถึงเดือนกรกฎาคม 2565 ฉะนั้น ตลอดทั้งปี 2563 เมืองจึงอยู่ภายใต้ของการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงใหญ่ จะคล้ายๆง้อถอดรูป หรือลอกคราบประเทศไปสู่สิ่งที่ไม่คุ้นเคย สิ่งที่ล้ำสมัย ซึ่งมีด้านดีและร้าย อันเกิดจากมฤตยูจร การปฏิวัติใหญ่ ภัยอาเพศเกินคาดคิด อยู่ในราศีเมษ ทับลัคนาดวงเมือง มีเกณฑ์ทางโหรที่น่าสนใจมาก ต่อสถานะเมืองที่น่าจะถูกทบทวน ปรับแผน แก้ไขอย่างคึกคัก ตั้งแต่ต้นกันยายน 2563 เป็นต้นไป จนถึงสิ้นปี ตอนนั้นมฤตยูเดินถอยหลัง ก็หมายถึงการทบทวน การเมืองท้องถิ่นเริ่มมีปีกรองคึกคัก ตั้งแต่ปลายปี 2562 จนถึงต้นปี 2563 เป็นการเริ่มต้นปีใหม่ของการเลือกตั้งท้องถิ่น หลังถูกแช่แข็งมานาน แต่การเลือกตั้งท้องถิ่นไม่วายสร้างความแปลกประหลาด อาจมีรายการล็อกถล่ม เพราะมฤตยูจรยังคงทับลัคนาดวงเมืองอยู่ ขณะที่การเมืองระดับประเทศจะเดินหน้าไปถึงปลายปี และเริ่มเห็นแววยุบสภาหรือเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ การเมืองจะมีเรื่องไม่คาดคิดเกิดขึ้นตลอดเวลา พรรคการเมือง นักการเมือง องค์ประกอบต่างๆทางการเมือง จะถูกเขย่า เกิดการปฏิวัติ เปลี่ยนแปลงใหญ่ ชนิดที่ว่า ใครไม่เปลี่ยนจะถูกเปลี่ยนหรือไล่ล่า ใครที่ฝืนกระแสก็จะถูกทิ้งไว้ข้างหลัง และการเปลี่ยนแปลงแต่ละครั้งจะสร้างความประหลาดใจ เพราะมฤตยูจรที่ราศีเมษยังทับพระอาทิตย์ดวงเดิม การเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดจากจิตใจของประชาชนที่พลิกผัน ทำให้ช่วงมีนาคม 2563 มีการตรึงกำลังการเมืองระหว่างสองฝ่าย ซึ่งตรึงกันมาตั้งแต่ 30 ตุลาคม 2562 แล้ว และจะตรึงไปถึง 1 มีนาคม 2563 เพราะทั้งสองฝ่ายจะปรับกลยุทธ์สู้กัน ตั้งแต่เดือนมีนาคม 2563 ถึงสิ้นปี 2563 รัฐบาลจะรับภาระหนัก ด้วยตัวแทนรัฐบาลยืนอยู่ราศีมังกร หมายถึงการแบกภาระที่หนัก ขณะที่ฝ่ายค้านมีเคราะห์เช่นกัน ตั้งแต่ 16 กันยายน 2563 ต้องระวังปรากฏการณ์ที่โดดเด่นขึ้นมา อาจมีต่างประเทศเข้ามาแทรกแซง หรือแอบชักใยกิจการภายในประเทศ สถานการณ์ความขัดแย้งที่ดูจะลดลงชั่วคราว ตั้งแต่ 9 กุมภาพันธ์ 2563 แต่วันที่ 12 พฤศจิกายนเป็นต้นไปแรง การเมืองจะเพิ่มขึ้น และกลางเดือนพฤศจิกายน 2563 เป็นต้นไป ส่อแววยุบสภา เลือกตั้งใหม่ ถ้าไม่ใช่ อาจเป็นการเปลี่ยนแปลงจากรัฐบาลอย่างน่าแปลกประหลาด หรือไม่ก็อาจมีกิจกรรมใหญ่ในรัฐธรรมนูญเป็นที่โดดเด่น อันเกิดจากพฤหัสบดีจร รวมกับพระราหูจร คาดว่าการยุบสภาเลือกตั้งใหม่ หรือการเปลี่ยนแปลงใหญ่ในรัฐบาล อาจเกิดขึ้นช่วงปลายธันวาคม 2563 ข้ามไปถึงกุมภาพันธ์ 2564 ตั้งแต่วันที่ 21 เมษายน เป็นระยะเวลาเหมาะที่จะทำอะไรให้กับวงการตำรวจ เพราะราหูที่เกี่ยวกับตำรวจเป็นราศีดีกับดวงเมือง แต่ทหารบกจะมีเรื่องที่ไม่เป็นมงคลเกิดขึ้นบ่อย ตั้งแต่เมษายน เพราะดาวอังคารตัวแทนทหารเป็นกาลกินี โหรภิญโญพงษ์เจริญ นายกสมาคมโหราศาสตร์แห่งชาติ ทำนายว่าตลอดปี 2563 ดาวมฤตยูจะโคจรอยู่ตรงราศีเมษ โคจรอยู่ตรงไหนก็มักเกิดการเปลี่ยนแปลง ตั้งแต่ปี 2557 ดาวมฤตยูยกเข้าราศีเมษ คสช.ก็ยึดอำนาจ การโคจรเข้าราศีเมษทางลัคนาเมืองทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ดาวมฤตยูยังโคจรมาสัมพันธ์กับดาวอังคาร เทพแห่งสงคราม อุบัติเหตุ ความขัดแย้ง พระอังคารในปี 2563 ปลายปีจะโคจรวิปริตตรงราศีเมษ ตั้งแต่ 10 สิงหาคม ถึง 27 ธันวาคม เป็นพื้นที่อันตราย ต้องระมัดระวังให้มาก โดยเฉพาะความขัดแย้ง พระราหูต้นปีจะโคจรอยู่ตรงราศีมิถุน จนถึงวันที่ 10 กันยายน ราศีมิถุนคือภพสหัชชะของดวงเมือง หมายถึงการคมนาคม การขนส่ง ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ เป็นเจ้าเรือนลาภะ แปลว่ารายได้ จะมีการระดมทรัพย์สินเงินทอง เข้ามาปรับปรุงการคมนาคม โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การรถไฟ รถไฟฟ้า การติดต่อสื่อสาร รวมไปถึงประเทศเพื่อนบ้าน กันยายนจะมีการร่วมลงทุนกับต่างชาติแถบตะวันออก จีน ญี่ปุ่น หรือเกาหลี และจะเกิดการรวมกลุ่มทุนสองกลุ่ม คนละขั้ว จีน สหรัฐ ที่ต้องเผชิญหน้าท้าทายต่อรอง พระราหูยังยกเข้าราศีพฤษภจนถึงสิ้นปี ราศีพฤษภคือเรือนกระดุมพระ แปลว่าการเงินการคลัง เศรษฐกิจ ในตำราเรียกราหูค้นทรัพย์ หมายถึง มีการนำงบประมาณของชาติ เอามาใช้จำนวนมาก จนเกิดปัญหา และมีการกู้ยืมเงินด้วย เศรษฐกิจประเทศจะเกิดการเหลื่อมล้ำที่ชัดเจนมากขึ้น แต่จะเกิดการปรับตัวเพื่อให้เกิดสมดุลตามมา เศรษฐกิจกับบ้านเมืองจะอยู่คู่กันไป ปัญหาปากท้องที่สุมอยู่มากมาย จะนำไปสู่การปรับเปลี่ยนจนเกิดระบบเศรษฐกิจและการเมืองแบบใหม่ เรื่องสำคัญที่สุดของปีจะอยู่ที่ดาวพระเสาร์กับดาวพระพฤหัส หากเคลื่อนมาเจอกัน จะเกิดการเปลี่ยนแปลงแห่งยุคสมัยเลยก็ว่าได้ เป็นดาวคู่แห่งการเปลี่ยนแปลง มีการกุมกันครั้งใหญ่ที่สุดในรอบ 397 ปี มากกว่าอายุดวงกรุงเทพ ดาวสองดวงนี้ปกติกุมกันทุกๆ 20 ปี ประเทศจึงมักเกิดการเปลี่ยนยุคทุก 20 ปี ดาวทั้งสองดวงโคจรมาซ้อนทับกันเป็นดวงเดียว วันที่ 21 ธันวาคม ซึ่งจะกุมกันครั้งยิ่งใหญ่ถึง 3 ครั้ง ในปี 2563 จะกุมกันตรงราศีธนูช่วงหนึ่ง และราศีมังกรอีกช่วงหนึ่ง มีทั้งด้านที่ให้คุณและให้โทษ ดาวพฤหัสถือว่าเป็นดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์ ให้คุณมากกว่าให้โทษ ให้ผลทางด้านความดี ความสงบเรียบร้อย ศาสนา การศึกษา กฎหมายต่างๆ ตลอดจนการเดินทางไกล และความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ส่วนดาวเสาร์เป็นดาวประธานฝ่ายบาปเคราะห์ มักจะให้โทษให้ทุกข์ ต้องเหนื่อยยากตรากตรำ พระเสาร์เป็นตัวแทนมหาชน เรื่องของคนส่วนใหญ่ เมื่อดาวทั้งสองกลุ่มกัน จะเกิดการรวมตัวกันทั้งสองฝ่ายที่ตรงกันข้าม เช่น ฝ่ายดีฝ่ายร้าย คนจนคนรวย คนส่วนใหญ่คนส่วนน้อย คนชั้นสูงคนชั้นต่ำ อาจแปลได้ว่าจะมีการชุมนุมเกิดขึ้น การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่จะเกิดช่วง 2563 ถึง 2565 ตามความหมายของดาวพฤหัสและดาวเสาร์ แต่จะเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงมากที่สุดในปี 2563 ภาษาทางโหราศาสตร์เรียกว่า The Great Conjunction 2020 โดยเมื่อดาวพฤหัสกับดาวเสาร์โคจรถอยหลัง ตั้งแต่ 11 พฤษภาคม ถึง 23 กันยายน จะเป็นช่วงของการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง อาจไปถึงการแก้ไขรัฐธรรมนูญ จะโคจรมาบรรจบกันอย่างแนบแน่นที่สุด ในวันที่ 21 ธันวาคม การเมืองจะร้อนรุ่มจนถึงขีดสุด ผู้ที่เกี่ยวข้องกับการบริหารราชการแผ่นดิน หรือคณะรัฐมนตรีจะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญกว่าทุกครั้ง อาจถึงขั้นยุบสภา หรือถึงขั้นวิกฤตแบบรัฐประหาร สังคมและโลกจะโกลาหล จะเกิดอัคคีภัย แผ่นดินไหว ธรณีพิบัติ ภูเขาไฟระเบิด พายุที่รุนแรงตามมา และกลายเป็นปรากฏการณ์ครั้งสำคัญ ผู้นำประเทศพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา มีลัคนาอยู่ตรงราศีมังกร ในปี 2563 ดาวพฤหัสกับดาวเสาร์อยู่ตรงราศีธนู จะเป็นภพวินาศของนายก ต้องระมัดระวังอย่างมาก และอยู่ให้เป็น หากผู้นำไม่ยอมรับการเปลี่ยนแปลง ไม่ยอมให้ปรับปรุง เกรงว่าจะเกิดวิกฤต ตามวงรอบของดาวเสาร์ 30 ปี ที่จะเกิดขึ้นในปี 2565 ต่อมา โหรโสรจะนวลอยู่ โหรชื่อดัง ฉายานอสตราดามุสเมืองไทย ทำนายว่า ดวงเมืองปี 2563 ภาพรวม เป็นปีที่มีดาวใหญ่ หรือดาวมฤตยู เข้ามาสถิตในราศีเมษ ลัคนาเมือง เข้ามาระยะหนึ่งแล้ว และยังอยู่ต่อถึงวันที่ 7 กรกฎาคม 2565 ถึงจะย้ายออก แต่ก่อนที่จะย้ายออก จะส่งผลกับบ้านเมืองเรา ที่จริง แค่ดาวมฤตยูก็หนักแล้ว แต่ยังมีดาวเสาร์ย้ายจากราศีธนูขึ้นไปราศีมังกร ช่วงวันที่ 2 มีนาคม 2563 ไปตั้งฉากกับดาวมฤตยู และตั้งฉากกับราศีเมษ ซึ่งเป็นดวงเมือง ซึ่งจะอยู่ไปถึง 2 ปี 7 เดือน ส่งผลให้ปี 2563 ปีใหม่เป็นต้นไป และจะเห็นชัดเจนขึ้น ในเดือนมีนาคม บ้านเมืองจะยุ่งหลายเรื่อง ตั้งแต่เรื่องเศรษฐกิจ จะว่าเผาจริงก็ได้ น่าเป็นห่วง เพราะไม่ใช่ดาวเสาร์เป็นเรื่องเศรษฐกิจอย่างเดียว อาจจะหมายถึงความขัดแย้งหลายเรื่อง เช่น การเมืองอาจมีความคิดแตกต่าง และความขัดแย้งทุกวงการ อาจสืบเนื่องจากปัญหาเศรษฐกิจเป็นสำคัญ ซึ่งก็เผชิญวิกฤตการเงิน การส่งออก เงินบาทจะสูงค่ามากขึ้น คุมไม่อยู่ เหมือนจะแก้ปัญหาได้ไม่เต็มที่ โอกาสจะแก้ไขแทบไม่มี เพราะขัดแย้งกันเรื่องผลประโยชน์ของแต่ละฝ่าย มีโอกาสกู้เงินจาก IMF สิ่งเหล่านี้อาจเกิดหลังเดือนมีนาคม หรือปลายปี 2563 ซึ่งจะหนักกว่าปี 40 การบ้านการเมือง มีความขัดแย้ง มีโอกาสที่ผู้นำรัฐบาลต้องตัดสินใจ โดยดาวเสาร์ตั้งฉากกับดาวมฤตยู ไปอยู่ภพที่ 10 ของดวงเมือง เกี่ยวกับการเงิน ชื่อเสียง ซึ่งจะตรงและเกี่ยวกับความขัดแย้ง ด้านการเมือง นักการเมือง เศรษฐกิจ ด้านการเมืองร้อนแรงตลอดทั้งปี มีโอกาสจะขัดแย้งกัน จนพรรคร่วมไปไม่ได้ และมีโอกาสยุบสภาได้ในที่สุด ถ้าเกิดการยุบสภา ก็ไม่แน่ใจว่าอาจนำไปสู่เหตุการณ์ใหญ่ จนเกิดการรัฐประหารครั้งใหญ่ หรือปฏิวัติซ้อนได้ เพราะดาวมฤตยูอยู่ไปถึงปี 2565 ซึ่งเป็นการทำนายตามดวงดาว อาจเกิดหรือไม่เกิดก็ได้ ดังนั้นต้องอดทน อย่าประมาท อย่าขัดแย้ง ขอให้ทำบุญเยอะๆ ให้บ้านเมือง โดยผู้นำรัฐบาลต้องเป็นผู้นำทำบุญประเทศจะช่วยคลายไปได้บ้าง ภัยพิบัติก็รุนแรงกว่าทุกปี ภัยแล้งที่ว่าปี 2562 แล้งแล้ว ปี 2563 จะแล้งกว่า บางช่วงสลับน้ำท่วมเป็นระยะ แต่ภัยแล้งจะมีมาก เกิดไฟป่า ฝุ่นละออง น้ำในเขื่อนไม่มี ชาวไร่ชาวนา เกษตรกรรมจะเสียหายเยอะ เกิดปัญหาข้าวยากหมากแพง เดือดร้อนไปทั่ว และสะท้อนไปถึงการเมือง จะมีม็อบออกมาเต็มเมืองทั่วประเทศ เรียกร้องในสิ่งที่เขาเดือดร้อน เพราะปีหน้าเผาจริง เศรษฐกิจจะแย่มาก ประกอบรัฐบาล มีปัญหาคอร์รัปชันต่อเนื่อง บ้านเมืองจะฟื้นขึ้นค่อนข้างยาก อีกเรื่องที่เกี่ยวกับภัยพิบัติใหญ่ หลังมีนาคม 2563 จะเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ มีศูนย์กลางอยู่ในประเทศ อาจทำให้ตึกรามบ้านช่อง ล้มระเนระนาด เสียหายเกือบทั่วประเทศ ทำให้มีคนเสียชีวิต หรือสึนามิก็เกิดขึ้นได้ ถือเป็นครั้งใหญ่อีกครั้ง ดวงผู้นำรัฐบาลอาจวุ่นวุ่น ให้ทำบุญเยอะๆ มีเมตตา ระวังคนรอบข้าง อาจให้คำแนะนำไม่ตรงกับสิ่งที่จะช่วยเหลือชาวบ้าน ช่วยคนยากคนจนได้ โดยเฉพาะคนใกล้ตัวที่เกี่ยวกับด้านเศรษฐกิจ อาจเตือนในสิ่งที่ผิดพลาดตรงกันข้าม ซึ่งตัวช่วยรัฐบาลก็น้อยลงริบหลี เหมือนช่วยไปผิดทาง ทำให้บ้านเมืองยิ่งตกต่ำ เริ่มปีใหม่ปี 63 เหตุการณ์จะยุ่ง หลายเรื่องที่เป็นเรื่องใหญ่มารวมกัน ที่ไม่สามารถแก้ไขได้ มีทางเดียวอาจจะยุบสภา ด้านโหรบุษรินทร์ปัทมาคม นักโหราศาสตร์ คอลัมนิสต์ชื่อดัง ทำนายว่า เหตุการณ์ปี 2563 จะวนเวียนอยู่กับความไม่สามัคคี และปัญหาเงินทุน รัฐบาลจะมีปัญหางบประมาณไม่พอใช้จ่าย ดวงเมืองปี 2563 เหตุการณ์จะเกิดขึ้นจากดาวพระเคราะห์หลัก คือดาวพฤหัส 5 และดาวเสาร์ 7 จร โคจรเดินหน้าและถอยหลังอยู่ในราศีธนู เรือนชะตาที่เกี่ยวกับความสุข และราศีมังกร หรือเรือนกัมมะ การงานของบ้านเมือง ดาวพฤหัส 5 โคจรร่วมราศีเดียวกับดาวเสาร์ 7 เป็นสัญลักษณ์ความแตกแยก ขัดแย้งอย่างไม่ลดลาวาศอก บ้านเมืองจึงสงบยาก 17 มีนาคม ถึง 12 กรกฎาคม 2563 เป็นช่วงที่รัฐบาลต้องเจอกับงานหนักที่ยุ่งยากยิ่งขึ้น เพราะอำนาจที่มีอ่อนตัวลง ประชาชนส่วนใหญ่เกรงกลัวรัฐบาลน้อยลง ครั้นถึงวันเกิดดวงเมือง 21 เมษายน 2563 อายุย่าง 239 ปี นับทักษาจร ตกปูมดาวพุธ4เป็นบริวารจร และมีดาวอังคาร 3 เป็นกาลกินีจร ปัญหาสังคมและการเมืองจะทรุดตัว หรือดวงตกอย่างน่าเป็นห่วง ระหว่าง 14 มีนาคม ถึง 13 2563 จะเกิดเรื่องซึมเศร้า หรือท้อถอยได้ง่าย ตั้งแต่วันเกิดของดวงเมือง คือ 21 เมษายน 2563 จะวุ่นวายเรื่องงาน ไปจนถึง 1 พฤษภาคม และบ้านเมืองจะมีเกณฑ์ดุเดือดเลือดพล่านอีกครั้ง เมื่อดาวอังคาร 3 ซึ่งเป็นกาลกินีจร โคจรขึ้นทับลัคนา ดวงเมือง ระหว่างวันที่ 10 สิงหาคม ถึง 1 ตุลาคม ปลายปี บรรยากาศทางสังคมจะปั่นป่วนวุ่นวาย และสับสนอีกครั้ง เมื่อดาวพฤหัส 5 โคจรถอยกลับไปในราศีธนู หรือเรือนสุภะ หลังจากวันที่ 12 กรกฎาคม ดาวเสาร์ 7 จร โคจรถอยหลัง เข้าเรือนสุภะ ในวันที่ 17 กรกฎาคม ดาวพฤหัส 5 ก็ถอยหลังตามมา เข้าเรือนสุภะติดๆ บรรยากาศของความแตกแยกก็จะเหมือนอย่างปลายปี 2562 มีเกณฑ์ดุเดือดเลือดพล่าน เมื่อดาวอังคาร 3 ซึ่งเป็นกาลกินีจร โคจรขึ้นมาทับลัคนา ดวงเมือง ความสับสนวุ่นวาย และความไม่สงบ จะรุนแรงขึ้นทุกหย่อมหญ้า ความแตกแยกระหว่างพรรค ระหว่างกลุ่มคนในพรรครัฐบาล ความวุ่นวาย และความสับสนอลหม่าน จะรุนแรงยิ่งขึ้น ระหว่าง 10 สิงหาคม ถึง 9 ตุลาคม โดยรุนแรงไม่แพ้ปลายปี 2562 คาบเกี่ยวต้นปี 2563 โดยเฉพาะดวงชะตาจะตกรุนแรงยิ่งขึ้น เมื่อดาวอาทิตย์ 1 จร โคจรเข้าไปในเรือนอริของดวงเมือง ระหว่าง 17 กันยายน ถึง 17 ตุลาคม ช่วงนี้ถ้าจะเกิดปฏิวัติรัฐประหารซ้อนก็ได้ เพราะรัฐบาลไม่น่าเลื่อมใส ความน่ากลัวก็ลดลง พระเดชอ่อน เดชเต็มเป็นกาลกินีจร เศรษฐกิจจะทรุดหนักยิ่งขึ้นอีก ช่วงปลายปี 2563 เริ่มเด่นชัดมาหลัง 10 กันยายน ดาวราหู 8 จร จะโคจรเข้าเรือนกดุมภะ หรือราศีพฤษภ ซึ่งเป็นเรื่องการเงินของดวงเมือง ดาวราหู 8 เป็นดาววิบากกรรม จะคอยรังแกลัคนาดวงเมืองอยู่แล้ว ดังนั้นช่วงปลายปี 2563 ดาวราหู 8 จร ก็จะทับเข้าไปในเรือนหลักทรัพย์ของดวงเมือง ราหู 8 จร หลวงทรัพย์ตัวจริง เศรษฐกิจที่ทรุดโทรมอยู่แล้ว จะหักโค่นลงแบบช่วยไม่ได้ ระหว่าง 18 ถึง 25 พฤศจิกายน ดาวศุกร์ 6 และดาวพุธ 4 เล็งลัคนา ในขณะเดียวกับดาวอังคาร 3 จร โคจรเข้าเรือนวินาศที่ต้องจับตามองไว้เป็นกรณีพิเศษ ก็คือระหว่าง 19 พฤศจิกายน ถึง 25 พฤศจิกายน 2563 โดยเฉพาะวันที่ 24 ถึง 25 พฤศจิกายน เป็นจังหวะบ้านเมืองตกต่ำลงอย่างมากที่สุด การเงินจะบอบช้ำวุ่นวาย หุ้นตกรุนแรง ระหว่าง 18 พฤศจิกายน ถึง 12 ธันวาคม โดยวันที่ 27 ธันวาคม ดาวอังคาร3จร โคจรเดินหน้าเข้าทับลัคนาของดวงเมืองอีกครั้ง จนถึง 24 กุมภาพันธ์ 2564 กระเป๋าฉีก สถานการณ์การเงินจะทรุดหนัก จะเหมือนสมัยพลเอกผินชุนหวัน พลเอกกาดเก่งระดมยิง ปฏิวัติพระยามโนปกรณ์นิติธาดา 8 พฤศจิกายน 2490 เพราะเศรษฐกิจตกต่ำเป็นเหตุ สรุปว่าช่วงปลายปี 2563 เศรษฐกิจจะตกต่ำ รุนแรงกว่าปีที่แล้วแล้วมา รัฐบาลจะกระเป๋าฉีก เรียกว่าดาวราหู 8 หลวงทรัพย์ตัวจริง